ผมชื่อปกรณ์ เตสิทธิ์วรโชตินะครับ กรรมการผู้จัดการโรงคั่วกาแฟวังน้ำเขียว เป็นตลาดรองรับผลผลิตกาแฟของกลุ่มเกษตรกร คือจุดเริ่มต้นเนี่ยพี่ทำธุรกิจอยู่ที่กรุงเทพ เริ่มมองหาธุรกิจใหม่ ซึ่งวันหนึ่งได้ไปเจอกาแฟ ชาวบ้านในชุมชนเนี่ยได้ปลูกไว้ มันไม่ได้ไปต่อยอดหรือว่ามีตลาดที่จะรองรับพวกเขา พอเราเริ่มเอาชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกัน ทดลองแปรรูป เริ่มจากการคั่วกระทะทองเหลืองทำ handmade moka pot เริ่มสร้างเพจ Facebook ใช้โรงวัวเก่าๆ ปรับเปลี่ยนเป็น coffee shop เล็กๆ ก็คือพัฒนามาเรื่อยๆ จนวันนี้กลายเป็น Factory Coffee หลังจากที่เรามี Product ของเราเอง มีแบรนด์ของเราเอง เจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เข้ามาหาเรามาแนะนำมาตรฐานการผลิตต้องทำยังไง เราต้องมีมาตรฐานอะไรบ้าง ณ วันนี้เราก็ได้มาตรฐาน GMP โดยที่กรมสนับสนุนการทำมาตรฐานตรงนี้ด้วย ไม่กระทบธรรมดา แต่กระทบมากมาย ปกติเราขายได้วันละ 1,000 แก้ว แต่พอโควิดเข้ามา 1,000 แก้ว ลอสกลายเป็น0แก้ว ในช่วงพริบตา เผอิญว่าเรามีช็อปออนไลน์ที่สร้างไว้ตั้งแต่ปี 2558 ลูกค้าสามารถคลิกผ่านช็อปออนไลน์ จัดโปรโมชั่นโน่นนี่นั่น เราสามารถ control ได้ทั้งหมด ตรงนี้ทำให้เราอยู่ได้ในสภาวะที่เราโดนล็อกดาวน์และเคอร์ฟิว สิ่งที่ทำมาตลอดคือการคิดพัฒนาการขยับปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคให้เข้ากับสมัยต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา